สวัสดีค่ะ ตอนนี้บีมอยู่ที่ Camel Republic นะคะ จังหวัดเพชรบุรี วันนี้เราจะพาทุกคนมาคาเฟ่มิฟฟี่สุดน่ารัก เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ว่าจะน่ารักแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ มาด้านหน้านะคะ เราก็จะเจอตัวมิฟฟี่ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ อยู่ข้างหน้า นี่ Hello ไปเข้าร้านกันดีกว่าค่ะ ไปดูข้างในกัน โอเค เราเข้ามาในร้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสแกนวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ สามสิบหกจุดสี่ รอดไปค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ พอเข้ามาก็จะมีที่นั่งด้านในตรงนี้นะคะ นี่ มีเจ้าตัวมิฟฟี่นั่งคอยเราอยู่ นี่เลย เป็นสไตล์โมร็อกโกค่ะ นะคะ เราก็เดินมาตรงบริเวณนี้ก็นั่งได้เช่นกันนะคะ เป็นโต๊ะเล็กๆ ตรงโซนนู้นนะคะ ก็จะมีพวกของที่เกี่ยวกับมิฟฟี่นะคะ ให้เราช็อปกลับบ้านกัน นี่ นี่นะคะ มีทั้งเป็นตุ๊กตา เป็นกระเป๋า มีปากกา นี่ก็จะเป็นมุมของที่ระลึกนะคะ ดูเมนูก่อนนะคะ พี่อาจกินกาแฟอะไรไหมคะ
ด้านนี้จะเป็นกาแฟร้อนนะคะ แล้วก็กาแฟเย็นจะเป็นด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวกาแฟปั่นนะคะ
นี่อเมริกาโน่ เอาอะไรดี เอาอเมริกาโน่เย็นที่หนึ่งค่ะ
ไอซ์อเมริกาโน่เย็นหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอาเป็นเอ่อสตรอเบอรี่มิลค์เชคค่ะ
สตรอเบอรี่มิลค์เชคหนึ่งค่ะ ด้านนี้จะเป็น signature อาหารคาวนะคะ ด้านนี้จะเป็น signature อาหารหวานค่ะ
เอาเป็นมันฝรั่งทอดอะ อันนี้คือที่นั่งของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งกันบริเวณนี้นะคะ มาชิมกันเลย วันนี้บิมสั่งเป็นสตรอเบอรี่มิลค์ของพี่อัดเป็นอเมริกาโน่
ลาโต้
แถมด้วยคุกกี้ คุกกี้มิฟฟี่ แล้วก็ยังมีมันฝรั่งนะคะ นี่ที่เราสั่งมา เป็นตัวนี้ ชิวเป็นตัวมิฟฟี่น้อย เรามาชิมกัน อืม อืม อร่อยมากๆเพื่อนๆ มันเหมือนรสสตรอเบอรี่ผสมโยเกิร์ต กินแล้วชื่นใจ อืม กินหูมันแล้วนะ กินหูฉัน อืม หูนี้มันเป็นเหมือนคุกกี้ เอาอีกหูหนึ่งให้พี่อัด ไอ้ มังหยด ที่นี่ร้านเปิด สิบโมงนะคะ เราก็มา สิบโมงพอดี เพราะว่าคนจะได้ไม่เยอะ มาคาเฟ่มิฟฟี่ก็ต้องนั่งกับเจ้าตัวมิฟฟี่นะคะ นี่ ฉันขอนั่งด้วย อืม อร่อย กรอบนอกนุ่มใน จิ้มต้องจิ้ม
กินตัวมันก่อน
ต้องกินตัวมันก่อน เออเขามีซ่อมให้ก็ไม่ใช้ซ่อม
โหดมาก
อ้าย โหฉัน
ว้า
และนี่ก็คือบรรยากาศใน มิฟฟี่คาเฟ่นะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรนะ ว่า Miffy's Voyage Cafe นะคะ ตอนนี้เราก็มาชิมของที่อยู่ตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว รสชาติดีมากเลย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศภายในคาเฟ่กันนะคะ ไปดูรูปกันเลย สตรอเบอรี่อร่อยมาก